เอาครับพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้ พามาดูเขาหวานปลากระโดดอีกแล้วครับ มาดูว่าวันนี้หนาวหนาว ปลากระโดดดีไหมเขาว่าช่วงเช้ากระโดดดีสองสามรอบ ครับลมหนาวครับเมื่อเช้าตรงกับวัน วันปิยะครับยี่สิบสาม ตุลาหกหกนะครับ มารอลุ้นครับเขาว่าโดด โดดแล้วก็ได้เยอะ นะครับไปนั่งรอแล้วครับ น้ำลงไปเร็วอยู่ครับ เอาแล้วครับเริ่มกระโดดแล้วครับเริ่มกระโดดแล้วครับ เป็นปลาซิวอ้าวนะครับ มาอยู่ชุดหนึ่งแล้วครับประมาณสิบกว่าตัวที่เห็นเมื่อกี้ มาแล้วมาอีกรอบแล้วครับมาอีกรอบแล้วครับ เออเออ ปลาซิวอ้าวครับ ยังครับ ยังชัวร์ยังไม่ชัวร์ครับ อ้าว อ้าวเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ เซลซะเซลซะเซลซะ โอ้โอ้โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับเยอะมากครับลุกขึ้นแล้วไปแล้วไปแล้ว ไว้จวดจวดเออซ้ำแล้วพี่ซ้ำซ้ำซ้ำ ข้างบนเต็มเลยดีดีดี ดูดูข้างบนเต็มเลยพี่น้อง
ตกไปหมดแล้วไม่ทัน
เออขาวจั๊วขาวจั๊ว อ่าเห็นขาวจั๊ว จะครอบแล้วครับจะครอบแล้วครับ แงบแงบมาไหมมา เฮ้ยมา โอ้ มามา ปึ๊บปึ๊บ อ้าวหนึ่งหรือสองหนึ่งหรือสองมือหนึ่งหรือมือสอง ครับซ้ำไม่โดนครับ มาอยู่ที่นี่แน่นอน อยู่ที่นี่แน่นอน โอ้โหเห็นขาวๆแล้ว โอ้โอ้โอ้ อ้าวนี่ เอาแล้วครับเอาแล้วครับชุดต่อไปครับเตรียมตัวแล้วครับ เริ่มมีกระโดดแล้วครับไม่นานครับวันนี้ไม่นาน <laughs> ขัดสามครับ <laughs> เออ ฝั่งนู้นยังนิ่งครับ ฝั่งนู้นทำสมาธิอยู่ <laughs> ทำสมาธินานแล้วนะ เอาทางนี้กระโดดเรื่อยอยู่ครับ โอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้ไอ้จวดจวดเออดูดิโอ้โหตัวนี้อยู่เต็มเลยเออพอน้อง โอ้โห มาแบบกระทันหันมากครับ เร่งด่วนมากเลยอยู่ๆปั๊บกระโดดใส่เลย มา มารอบนี้ครับใครจะซุ่มยุ่ม อยู่ๆพุ่งพรวดออกมาเลยครับยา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 
คุณบอส
ยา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  ขาวจั่วขาวจั่ว
คุณบอส
เออ ดูข้างล่างครับดูข้างล่างครับ โอ้ตัวใหญ่ปลาอะไร โอ้ปลาขาวใหญ่ครับปลาขาวใหญ่ อ้าว พอได้นิดหน่อยนิดหน่อย อ้าวทางนู้นครับทางนู้นรอนานวางมือแล้วครับวางแหแล้วครับ <laughs> จับโทรศัพท์แล้วลุง เออรอนานเกินไปนั่งเล่นโทรศัพท์เลย วางแหแล้ว <laughs> เล่นเฟซก่อน
ไปก่อน
เอ อ
ฝั่งนี้ทหารบกฝั่งนู้นทหารเรือ
เอาละครับเริ่มจับแหใหม่แล้วครับ
อันดี ไอ้น้อง
หลัง หลังจากพักเล่นเฟซแป๊บหนึ่งก็จับแหใหม่แล้วครับ <laughs> โอ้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 จวดจวดจวดเออ เอารอลุ้นครับ
โดนไหมโดนไหมโอ้ปีเซนเราปีเซนทั้งเลยเรา
รอ รอตั้งนานรอตั้งนาน
เราเราลานี้เราปีเซน เราเราโอ้กรอมโอ้กรอม
โอ้ โหดูคนคนข้างล่างครับคนข้างล่างโอ้ อึบอึบซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มโอ้ถือถังมารอแล้วครับถือถังมารอแล้วครับ
โอ้กรอมกรอมนับยังเอง
โอ้ โอ้ โอ้รอนานรอนาน
กรอมมาดิเรามือ
ดูข้างล่างข้างล่างน่าจะแน่นกว่าครับ
ไปเลยไปเลยกรอม
โอ้
ไปที่ร้อย
ยสมการรอคอยครับ เออ ต้องพักมือทั้งสองรอบนั่งเล่นเฟซรอจน ลาวเดินทางมาไกลครับอาจจะจอดพักแถว แยกไฟแดงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาเอาเอา มารอทางนี้บ้าง ทางนี้จะเอาเหมือนเขาสักหน่อยสิ <laughs> เดี๋ยวไปดูดีกว่า ไปดูไอ้ที่หอบขึ้นเมื่อกี้ก่อนครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เออ
แน่น
แน่นๆกว่าจะได้เห็นโรตั้งหลายรอบ
ก็ละ รับดอง
เออนั่งเมื่อยพักวางมือเล่นเฟซก่อนเมื่อกี้น่ะเห็นอยู่ เออ ตัวใหญ่อยู่นะ ใหญ่กว่าฝั่งนู้น ฝั่งนู้นตัวเล็ก อันนี้คนอยู่ด้านบนอ๋อเยอะเหมือนกันตัวนี้ อ๋อเยอะอยู่พี่น้องอ่ะ ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม บรรยากาศฝั่งนี้ครับพี่น้อง น้ำลงไปเร็วมาก เอาแล้วครับเอาแล้วครับมา ทางนี้เริ่มโดดอยู่แล้วครับ โอ้โนโนโน โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวหายครับหาย นี่นี่คือเราฟังเราฟังโอ้เราฟังโอ้ยโอ้ย โอ้ ยังครับยังครับเดินไปชะงักอยู่ครับยังชะงักอยู่ อ่ะ กองเชียร์บอกถอยก่อนถอยก่อน <laughs> นี่ครับ นี่ กองเชียร์ครับบอกถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย จวดจวดเนี่ย มา น่าจะทันอยู่นะครับรอบนี้ แหจะรอดหรือเปล่าครับ ไปทำอะไรครับไปทำอะไรครับ <laughs> ทำที่ดักหรือเปล่าครับ มามา รอลุ้นรอลุ้นครับ โอ้ ข้างล่างพอได้อยู่ครับ พอได้พอได้อยู่ครับ แต่ไม่แน่นเหมือนทางนู้นครับ ปึ๊บปึ๊บซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม ไม่ทันครับ นิดหน่อยนิดหน่อย สิบกว่าตัวอยู่ครับ ไม่แน่นเหมือนทางนู้นครับตรงนี้ตัวใหญ่ด้วย แต่ทางนี้จะกระโดดบ่อยกว่าทางนู้น เอาละครับทางนี้เตรียมอีกรอบนึงแล้วครับ เตรียมไปอีกรอบนึงแล้วครับไปซุ่มแล้วครับซุ่ม อ่ารอลุ้นอีกสักรอบนึงพี่น้อง ทางนู้นได้ครั้งเดียวเงียบเลยครับ นานๆทีครับ อ่าเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว เริ่มโดดให้เห็นสี่ห้าตัวแล้วครับนี่นี่นี่รอฟังรอฟัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โหโอ้โห ยังยังครับ ดูครับโดดขึ้นฟังอีก ยังใจเย็นอยู่ครับยังใจเย็นอยู่ รอให้มันแบบแน่นๆเอาแล้วครับเอาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับรอบนี้ ไปจวดจวด <laughs> โอ้โห เอามีเซด้วยครับมีเซด้วยครับ อ่ะ ลงไปดูนะครับปุ๊บ โดดเป็นฝูงโอ้ มันมีปลาใหญ่หรือเปล่าเห็นขาวๆอยู่ในทมวะ โอ้โหพอได้พอได้โอ้ปลาตัวใหญ่ครับรอบนี้
แน่นเลยเนาะ
แน่นแน่นมีปลาใหญ่ด้วย เห็นปลาอะไรขาวๆมันมีตัวใหญ่ครับ ปุ๊บ มันมีตัวใหญ่ครับโอ้ สุญญู นี่รอบนี้เต็มคาราเบล รอบนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆครับอ่าสวยงามมากครับผม
สวยงามมาก
เนี่ยหลังจากรอมานานหลายปี
หลังจากรอมานานข้ามปี
เออ ปลาไทย มาก็ มีถูกมากถูกน้อยสลับสลับกันพี่น้อง อาศัยดวงด้วยครับไม่ใช่ว่าจะเห็นปลาแล้วจะถูกทุกรอบนะครับ ไหนมันมีจังหวะกระโดดมีแรงน้ำ อ้าว อันนี้
โอ้ฝั่งนู้นจับแหใหม่แล้ว
อันนู้นพักอีกแล้วครับพักอีกแล้ว <laughs> เอออันนู้นจะโดดช้าครับแต่ว่ามาเยอะ ฝั่งนี้ก็มาเรื่อยๆครับแต่ก็มีถูกมากถูกน้อยคละกัน นะ เรามาฝากกันแค่นี้แหละพี่น้องมานั่งเชียร์นั่งลุ้นกันครับ กว่าจะได้ให้ดูประมาณนี้ก็ใช้เวลานั่งอยู่ตรงนี้เกือบสองชั่วโมง โอเคครับเดี๋ยวรอบหน้าครับ ค่อยมาลุ้นกันต่อครับผม